กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสติสาวดีสาวลาวอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องมาพบว่าพ่อสติในวันนี้สติก็ได้มาหาสาวโสดอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าสติก็มาเป็นเทื่อแรกเนาะยังบ่ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นเนาะเอาเพิ่นชื่อจังใดเนาะเดี๋ยวสติก็สิเข้าไปโอ้ไปล้มหรือว่าว่า หรือว่าไปถามข่าวถามข่าวเพิ่นไปทักทายสบายดีเพิ่นเนาะเพิ่นว่าชื่อว่าจังไดหรือว่าที่มาที่ไปของเพิ่นเป็นว่าจังไดเพิ่นจังโสดเนาะเฮาก็สิเข้าไปโอ้ไปลมไปถามเพิ่นเลยเนาะทักทายสบายดีเพิ่นเลยเนาะโดยถ้าสติสดีเว้าผิดพลาดกันใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าสติก็ขอขอบอกขอบใจหลายๆเนาะ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะที่เข้ามารับชมคลิปสติสดีเนาะแต่ต้นจนจบเนาะแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของสติสดีเนาะ จุสวัสดีก็ขอขอบใจหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ามาในวันนี้ก็มาผู้เดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสวัสดีก็บ่ได้มานำคือเก่าเนาะเพิ่นก็อ่าติดเวียกเนาะติดเวียกติดงานเนาะสติก็ได้มาหาสาวโสดผู้เดียวเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็กับทีมงานของเฮาเนาะก็หลายคนอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าเพื่อบ่เป็นการเสียเสียเวลาเนาะเฮาก็สิเข้าไปทักทายสบายดีอ่าสาวโสดเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย
โดย
โดยสบายด
โดย
สบายดี
สบายดีี
สบายดี
โดย
โดย
สบายดีทางทีมงานเฮาก็มาเป็นมื้อแรกเนาะ
โดย
ก็ยังบ่ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามทางเพิ่นชื่อว่าจั่งใดน้อ
โดย
ชื่อว่านาลีเนาะ
โอ้สาวนาลี
โดย
สาวนาลี
โดย
โดย
อายุจักปีล่ะ
สามสิบสอง
โอ
อายุสามสิบ
สามสิบสอง
้สามสิบสอง
สองปียังแจ๋วเลย
โดย
โดย
สามสิบสองยังแจ๋วเด้เพิ่นเว้าอยู่เด้ <laughs> อ่าขออนุญาตถามเนาะทางอ่าเอื้อยน่ะเป็นอ่าผู้สาวบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ
อืม โดย
เป็นแม่ฮ้างเนาะ
โอ
อ๋อ
โดย
้
แม่ฮ้าง เคยมีลูกแล้วบ่
โดย มีแล้วผู้หนึ่ง
ผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชายเนาะ
อ๋อ ขออนุญาตถามหลังจากอันทางเอื้อยเลิกราไปกับทางเพิ่นน่ะประมาณจักปี
สามปีกว่าแล้วเนาะ
สามปีกว่า
โดย
อืมสามปีปัจจุบันนี้มีคนโอ้คนลมแล้วบ่
อ๋อ
ก็ถามว่ามีบ่ ก็แบบโทรมาหลิ้นมาหัวก็มีอยู่เนาะแต่
ก็
มีเนาะ
ว่า
ยังแบบบ่จริงจังเนาะ
โดย โดยแต่จริงจังนี่คือยังบ่มีเนาะ
โดย โอ้โดย
โดย
แม่น
โดยโดย
มีแต่เราต้องคุยอบรมกันไปก่อนเนาะ
โดย
โดย
เรายังบ่ว่าตัดสินใจว่า เอ้อ คบกับผู้นี้คุยกับผู้นี้แล้วว่าสิผู้นี้เนาะ
โดย
คือว่า
โดย
มีแต่ลมคุยกันไปก่อนเด้เนาะ
โดย
บางเทื่อรู้หน้าบ่รู้ใจก็มีเดะ
โดย
โดย
แม่น
อ่า อยากขออนุญาตถามเนาะว่าเป็นหยังจั่งเลิกจั่งลากันเนาะ
ก็มันก็หลายสิ่งหลายอย่างเนาะ
โอ
ขอบ่ตอบได้บ่บ่อยากเว้าเรื่องเก่าคราวหลังเนาะ
้ โดยโดย
เว้าง่าย
โดย
<laughs> แม่นเนาะ
เอาไปซิซะ แบบเราบ่เข้าใจกัน
โดย
โด
เว้าง่ายเนาะ
ย
โดย
เว้าง่ายไปนำกันบ่รอดซะเนาะ
โดย
โดยอืม
ก็เลยต่างคนต่างแยกกัน
แม่
แม่นแม่นอ่าทางอ่าลูกเจ้าอายุจักปีล่ะ
น แปดปีแล้วเนาะ
เข้าโรงเรียนบ่เดี๋ยวนี้
โดย
ห้องหยังเพิ่นเข้า
ห้องป.
โอ
สอง
้ห้องปสองเนาะ
โดย
โดย
เอออ่าตอนนี้เพิ่นไปโรงเรียนบ่เดี๋ยวนี้
เพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้นี้เนาะ
อื
ไปเล่น
<laughs>
ม
บ่
แม่น ไปหลิ้นแล้ว
ขึ้นมากินข้าว
มากินข้าวแล้วก็ไปหลิ้น
อืมเด็กน้อยเนาะ
โดย
ขึ้นมาก็ไปหาลิ้นหาหัวนำหมู่นำคู่นั่นแหละแม่นบ่ติเขาเด็กน้อยโดย
โดย แม่น
อ่าเป็นจั่งใดกินข้าวเที่ยงแล้วบ่
อ้าว
ยัง
โอ้
ยังบ่ได้กิน
ได้หยังกิน
<laughs> ยังบ่รู้ว่าสิหาหยังกินเนาะ ยังบ่มีหยัง <laughs> แม่น
โอ้โห ก็คือว่าตอนนี้เจ้าอยู่เรือนเจ้าอยู่กับไผ
อยู่กับแม่กับแม่เฒ่าแล้วก็น้องสาวเนาะ
โอ้อยู่เรือนเจ้าเองนี่บ่
แม่น โดย
อืม
แม่อายุจักปีล่ะ
แม่อายุสามสิบ อั่น ห้า ห้าสิบสอง <laughs> แม่น
อ๋อโดยโดยโดย
ห้าสิบสองเนาะแม่เฒ่าเด้
โดย โดย
อ่า
แม่เฒ่าเจ้าเด้ซะ
แม่เฒ่าก็เจ็ดสิบปลายแล้วเนาะ
อืมถือว่า
โดย
แม่น
อายุหลายเนาะสาวดวงเนาะ
โดย
แม่น
อืม
อันขออนุญาตถามอันนี้เป็นเรือนเจ้าบ่หรือว่าเรือนแต่พ่อแต่แม่
บ่ เป็นเรือนข้อยเองเนาะ
อ๋อ
เป็นเรือน
โอ้
ออกเรือน
ข้อยเองกับสามีแต่ก่อนเนาะ
อ๋
โอ
โดย
้
อโดยเว้าง่ายเรือนนี่สร้างหามานำกันแต่กี้เนาะ
โดย
บัดเดี๋ยวนี้มันบ่เข้าใจก็เลิกรากันไปก็สิเป็นทั้งเอื้อยผู้เดียวบัดนี้กับกับลูกเนาะ
โดย แม่น โดย
เพราะว่าอีกอย่างเพิ่นก็มีลูกนำกันเนาะก็
อืม
โดย
คือว่าเพิ่นให้ลูกหั้นแหละเว้าง่ายๆก็เนาะ
แม่น
เอาง่ายก็จุดหลักก็
แม่นๆ
โดย
คือบ่ให้ลูกเนาะ
โดยแต่ว่าแม่ก็ยังอยู่ได้เพราะว่าเจ้าก็ยังบ่ได้แต่งงานเนาะ
โดย โดย
โดย ถ้าว่าเจ้าแต่งงานไปแล้วนี่คือได้ออกไปอยู่เรือนนอกบ่
บ่ ก็อยู่นี่แหล้ว
อยู่นี่คือเก่าเนาะ
โดย
อืมแสดงว่าเพิ่นมอบให้เจ้าเบิดเนาะ
โดย
อืมก็ดีอยู่เนาะกับอีกอย่างเพิ่นก็มีลูกแน่
แม่น
อ่าเป็นจั่งใดข้าวน้ำได้หลายบ่ปีนี้
ก็ร้อยปลายเนาะ
โอ้ได้หลายอยู่เดะเนาะ
แม่น
ก็หลายพอสมควรอยู่เนาะสะดวกเนาะ
แม่น
มันบ่งามเดะ มันตาย
โอ้ โดย
ฝนบ่อำนวยเนาะปีนี้เนาะ
โดย
แม่นแหละ
ก็คือว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่นั่นเฮ็ดนำกันบ่กับแม่เจ้า
โดย ก็เฮ็ดนำกันเนาะ
โอ้ไผสิพาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบัดนี้
น้องชาย
โอ้บ่
น้องชายเพิ่นมาพาคาดพาไถแล้ว แล้วเพิ่นก็เมืออยู่นำลูกนำเมียเขาจั่งซี้หั้นนะ
โอ
อ๋อ้เพิ่นมีครอบครัวแล้ว
แม่น
แบบ
เพิ่นพาเฮ็ด
เพาะแบบว่าเว้าง่ายๆก็แบบแบบพ่อเจ้านี่เพิ่นไปไสซะคือว่าเฮ็ดแต่
เพิ่นเสียแล้ว
โอ
โอ้
เราก็แสดงความเสียใจนำเนาะ
ก็แสดงความเสียใจนำเนาะเราก็บ่รู้
โดย
โดยอืมก็ก็เลยมีแต่น้องชายเจ้าเนาะเพิ่นมาเฮ็ดเนาะ
โดย ก็มีแต่น้องชายมาคาดมาไถแล้วเพิ่นก็เมืออยู่นำลูกนำเมียจั่งซี้หั้นนะ
โดยเพราะว่าอีกอย่างก็เรือนเจ้านี่อ่ารวมทั้งหมดนี่น่ะมีจักคนเรือนเจ้า
ก็ตอนนี้ก็มีอยู่ห้าคนเนาะ น้องสาวเพิ่นเพิ่งมาแต่กรุงเทพ
แบบรวมรวมทั้งแบบแต่ก่อนรวมทั้งน้องน้องชายเจ้าพร้อมอะนะคน
ก็เป็นหกเนาะ
โอ้
โดย
มีผู้ชายจักคน
ก็มีน้องชายผู้เดียวนี่แหละ
โอ้มีคนเดียวเนาะ
โดยน้องสาวคนหนึ่ง
อีกอย่างน้องเพิ่นก็มี
อืม
น้องชายคนหนึ่งจั่งซี้นะ
ครอบครัวแล้วเด้
โดยก็ยังดีอยู่เนาะที่ว่ายังมีน้องชายเจ้าเนาะ
โดย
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 อ่า
เว้าง่ายปัจจุบันนี้อะสี่คนเนาะ
โดย <chuckles>
สี่หาน้องสาวก็เดี๋ยวเขาก็ไปแล้ว
โอ
อ๋อ
<laughs>
้
เว้าง่ายๆก็เรือนนี่ก็มีแต่ผู้หญิงเนาะ
แม่น
โดย
โดย
ผู้ชายมีแต่ลูกชายเลาคนเดียวแม่นบ่เออ
โดย
อ้อ
ก็ยังน้อยเนาะลูกชายก็ <chuckles>
โอ้ ก็คือสิไถไร่ไถนาบ่ได้
แม่น
แม
เนาะ ยังน้อยอยู่
่นก็ยังโดนอยู่ <chuckles>
โดย ก็ท่าเพิ่นใหญ่พู้นแหละเนาะ เพิ่นจั่งพาแม่
โดย แม่น
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกะ
แม่เฮ็ดงาน
โดย
โดย
ทางเอื้อยเพิ่นก็เปิดใจเนาะหาคนโอ้ลมคุยเนี่ยเว้าง่ายก็ขาดเสาหลักนะ
โดย แม่น
โดย
โดย
อ่า อยากขออนุญาตถามเนาะว่าบ่ได้มีสเปกบ่ บ่ได้จำกัดอายุบ่เจ้าน่ะ
ก็เรื่องอายุก็อาจจำกัดอยู่เนาะ
โดย
สามสี่สิบนี่แหละ ก็
สามสี่สิบเนาะ
แม่น
สามสี่สิบลงมาฮอดจักปี
สี่สิบหาสี่ อันสามสิบลงมาประมาณนี้แหละ
สี่สิบ โอ้สี่สิบ
โดย
อันลงมาหาสามสิบเนาะ
โดย
โอ้ก็
เพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ คันสิ
โดย
โดย
เอาไปกว่านั้นก็
คือสิแบบ
คือว่าเป็นไปบ่ได้
แม่น <chuckles>
โดย
แม่น โดย
ก็อยากให้คนแบบที่ว่าแบบพร้อมมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานช่วยแหละเนาะ
โดย
แม่น
อ่า อยากขออนุญาตถามเนาะ บ่ได้จำกัดบ่ว่าสิเป็นประเทศใด
ก็แล้วแต่เนาะ ขอแต่เราคุยกันได้เข้าใจกันเนาะ
อื
โดย
ม
<chuckles>
แม่น
ก็ต้องแบบ
เรายังบ่ได้โอ้ลมคุยกันเนาะ
แม่น
โดย ก็ยังบ่รู้เนาะว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ
แม่น แม่น
ก็ต้องโอ้ต้องลมต้องคุยกันไปก่อนเนาะ เรื่องแบบซี้ก็เราก็ยังบ่แน่ใจยังตอบแบบ
โดย
อ่า บ่แน่ใจปานใดเนาะ
โดย
โดย ก็ถ้าโอ้ถ้าลมกันแล้วเราก็จั่ง อ่า อ่า ได้รู้เนาะ ได้เข้าใจกัน
โดย
อืม อ่า ตั้งแต่ได้เลิกรากันกับ อ่า แฟนเก่าไปแล้วนี่นะ เคยแบบคบบ่ เคยคบกัน
บ่ ยังบ่เคยคบกับไผเลย
โอ้
แบบโทรมาคุยก็แบบเป็นพี่เป็นน้องกันซื่อซื่อจั่งซี้หั้น้นะ
โดย โอ แบบโอ้หลิ้นโอ้ลมกันหลิ้นธรรมดาเนาะ
โดย โดย
ทางเพิ่นก็โทรมาเล่นนำเราเนาะ แบบบ่ได้คิดหยังเกินเลย
โดย
โดย
หั้นแหละเนาะ
แม่น
โดย
แต่บางทีเพิ่นก็โทรมาเล่นนำแบบ เออ เป็นพี่เป็นน้องกันเนาะเป็นจั่งใด
เป็นพี่เป็นน้องกันไปก่อน
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ จั่งซี้หั้นนะ
โอ้
เพิ่นก็สิถามไปแบบ
อ๋อ
โดย โดย
นี้เนาะ
โทรมาแบบถามแบบ
โดย
แม่น
ชีวิตประจำวันเราเนาะ
แม่น
การเป็นอยู่เราเป็นจั่งใด
โดย
โดย
อืม
ก็แบบนั้นก็ดีคือกันเดะ
โดย <chuckles>
แบบเวลาแบบบางทีก็ อ่า คุยไปคุยมาก็คือแบบ เออ เราก็สิรู้สึกดีเองเนาะ เบิ่งนี่
โดย
เพิ่นก็ ก็ยังดีอยู่
จากเป็นพี่เป็นน้องมา <laughs> เป็นแฟนก็มีเด้อเนาะคนเราต้อง
โดย โดย
โดยโดย
ศึกษากันไปก่อนได้แหละ
แม่น
แม่น
แบบเว้าง่ายง่ายก็แบบว่าก็ยังดีอยู่เนาะที่เพิ่นแบบว่าเข้ามาโอ้มาลมกันแบบเป็นอ้ายก่อนเนาะ
โดย
ว่า
อีกอย่างเราก็รู้กันเนาะนิสัยใจคอนะ
แม่น บางคนผัดเข้ามาผัดอยากเป็นแฟนอยากคบกันโลดอยากเอาโลด เราผัดยังบ่พร้อมเนาะ
แม่น
แม่น
เพราะว่าเราก็ยังบ่รู้
อันนั้นก็เราก็ยังบ่ได้คุยกันโดนเนาะ
โดย
ก็บ่แม่นว่าสิเห็นกันปึ๊บสิเอาปั๊บโลดเนาะ
โดย
คู่ชีวิตก็แบบคุยกันก่อนเนาะ ต้องเข้าใจกันว่า
โดย
เออ เราเป็นแบบนี้บ่ เป็นจั่งซี้บ่
โดย
ก็จั่งแบบว่า
เขารับในสิ่งที่เราเป็นได้บ่เนาะ
แม่น
โดย
แม่น เพราะว่าเราก็บ่แม่นผู้สาวหั้นนะ เราก็บ่
โดยแม่น
แม่น
เป็นแม่ร้างลูกติดเนาะ
โดย
โดย
แม่น
ก็ต้องแบบรับลูกเราได้เนาะรับครอบครัว่เราได้
แม น โดย
รับในตัวที่เราได้
ลางเทื่อรักแม่แล้วบ่รักลูกนำก็ปานว่าเด้เนาะไปนำกันบ่รอดแหละ
โดย <chuckles> อันนี้ก็ไปบ่ได้เดะนี่ก็
โดย
โดยอันนี้
เพราะว่าเราก็ลูกเราเนาะ
แบบ
แม่เนาะก็แพงเนาะ
คันสิปะไว้ก็จักสิอยู่นำไผหั้นนะ
โดย
แม่น
แบบเว้าง่ายง่ายก็เรื่องนี้แหละเนาะสำคัญที่สุดเนาะในชีวิตของเจ้าเนาะ
แม่นแม่น
แม่น
แบบถ้าว่าคนใดที่เข้ามาก็ต้องแบบรับลูกเจ้าได้เนาะ
แม่น
โดย
รับว่าเราเป็น เอ่อ แม่ฮ้างเนาะ
โดย
แม่น
โดย ก็ต้องคุยกันไปก่อนเนาะ หรือว่าศึกษาดูใจกัน
แม่น
โอ้ลมกันโดนๆไปก่อนเราจั่งรู้เนาะ
แม่น
อืม มื้อนี้สิไปไสมื้อนี้น่ะ
ว่าสิออกนาหั้นยังบ่ทันได้ออก
โอ
โอ้
้
แม่น
มีหลายคนเข้ามาหาอยู่บ่
โดย
ก็หลายอยู่เนาะ
อ๋อ
อืมเราก็เห็นอยู่เนาะหลายๆช่องเนาะที่เขามา
โดยๆแม่น
ถ่ายทำเนาะ
อ่าถ่ายทำเพิ่นเนาะ
แม่น
เราก็เลยอ่ามาหาเพิ่นว่ะ
โดย
ทางทีมงานเราก็เป็นครั้งแรกเนาะที่เข้ามาหาทางเอื้อยเพิ่น
โดย โดย เราก็ก็เลยว่าอยากมาถามเพิ่นว่าเพิ่นยังเปิดใจอยู่บ่เนาะ มีคนโอ้คนลมแล้วบ่ มีคนคุยแล้วบ่ว่ะ ก็มีแหละเนาะ
ทางเอื้อยเพิ่นก็มี
โดย ก็มีอยู่เนาะ
มีแต่คุยเนาะ
ก็มีแต่คนคุยแต่ว่ายัง
มีแต่ยังบ่มียังบ่เจอคนที่ใช่
อืมโดย
แม่น
ยังบ่เจอคนที่จริงใจเนาะ ยังบ่เจอคนที่ใช่
แม่นแม่น โดย
แม่น
โอ้ โอ้ อั่นออกไปนานี่ออกไปกับไผออกไปนานี่
ก็ไปกับน้องสาวเนาะ
อืม
แม่น
ออกไปเฮ็ดเวียกหยังอยู่นาน่ะ
ปลูกหมักแตงหยังบ่
บ่ ก็มีแต่ผักแต่หญ้าเนาะ พอได้อยู่ได้กินจั่งซี้หั้น้นะ
โอ
พอบ่ได้ซื้อหมู่
โดย
แม่นแหละเนาะ
ก็แม่นอยู่เนาะ ซื้อผักก็แพงเดี๋ยวนี้
แม่น แม่น
ปลูกเอาก็
ปลูกก็พอได้กิน
พอได้กินเนาะ โดย
โดย
อืม อ่า อยากขออนุญาตถามเจ้านี่ อยากไปไทยอยู่บ่ เจ้าคิดอยากไปไทยอยู่บ่
ก็อยากไปอยู่เนาะ
อ๋อ ถ้าว่านั่นได้ไปนี่ก็คือว่าสิ สิไปได้อยู่บ่เจ้าน่ะ หรือว่าถ้าแบบมีแบบว่าผู้บ่าวผู้แพรว
ถ้ามีโอกาสก็
ชวนไปเฮ็ดงานหรือว่าไป
แม่น
อ่า ไปหลิ้นไปเที่ยวก็ไปบ่
ก็อยากไปอยู่เนาะ
โอ้ ก็อยากไปอยู่เนาะ
โดย แต่ก็ยังบ่มีบัตรมีเบอร์เนาะ
โดย โอ้ เจ้ายังบ่เฮ็ดบัตรบ่
แม่น
อืม แต่กี้เจ้าเคยไปเฮ็ดงานอยู่ไทยบ่เจ้าน่ะ
แต่เคยไปก็โดนแล้วเนาะแต่ไปแต่คราว
อืม
แต่ยังบ่ทันได้มี
ไปยากเลยเนาะ
แม่น
โดย
คันเราบ่มีบัตรเดี๋ยวนี้คือไปบ่ได้หั้นนะ
โดยแม่นแหละ
บ่คือแต่กี้หั้นนะ
โดย
แม่น
ก็
สมัยนี้บ่คือแต่กี้เดะเนาะ
แม่น
โดย ก็คือว่าแหละสมัยแต่กี้ก็เนาะทุกข์ยากเนาะ
แม่นแม่น
ก็เลยบืนไป
แม่น
ไผก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ก็เคยไปแต่กี้นะ แต่ว่าตอนนี้ก็บ่มีเงินเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์ก็เลยบ่ได้ไปหั้นนะ
อืม โอ
ต่างอยู่กับลูกเลยเนาะ
้
แม่น
อืม จักปีแล้วเจ้าไป ไปไทยน่ะ
โอ้ ก็โดนแล้วเนาะ <laughs>
อืม
ข้ามาก็สองปีสามปีแล้ว ตั้งแต่พ่อเสียก็ยังบ่ได้ไปเลยหั้น้นะอยู่นำลูกนำแม่เลย
โอ โดยโดย
บ่มีผู้อยู่นำเพิ่น
อืม พ่อเจ้านี่เสียแต่โดนแล้วบ่
ก็ฮอดเดือนสี่นี่ก็พอดีปีหนึ่งเนาะ
อืมถือว่าโดนเติบ
อืม
แม่น
เนาะโดย
ก็โดนเติบอยู่เนาะ
โดย
อืม แม่เพิ่นอยู่เรือนบ่เดี๋ยวนี้หรือว่าอยู่นา
แม่เพิ่นไปเวียกเนาะเพิ่นไปประชุม
โอ้ ไปประชุม
อ๋อประชุมในบ้าน
แม่น
<laughs> ประชุมใน
นี่บ่
แม่นเพิ่นประกาศให้เรือนลงซุมเรือนละคนบ่ให้ขาดเดะแม่เพิ่นก็เลยไป้เนาะ
บ้านเนาะ โอ
อื
โดย โดย โดย
ม
บ่รู้ว่าเพิ่นสิมีหยังกันหั้นนะ
โดย อ่า อ่า เดี๋ยวขออนุญาตถามเนาะว่าเอื้อยเพิ่นเล่นเฟซเล่น
แม่น
LINE บ่
ก็ดิ้นอยู่เนาะ
อืม เล่นทั้งเฟซทั้ง LINE เนาะ
โดย
ถ้าว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนที่ เอ่อ อ่า เอฟ ซี เนาะ ทาง อ่า ทีมงานเราเนาะอยากได้เนาะ
โดย
ก็คือว่าสามารถให้เพิ่นได้เนาะ
โดย
แม่นแต่เราก็สิให้ทางหลังไมค์เนาะ
โดย
โดย
ถ้า เอฟ ซี คนใดว่าสนใจทางเอื้อยเพิ่นบ่ก็ติดต่อมาหาทางเราเนาะเราสิให้ทางหลังไมค์
โดย
โดย
คันว่าเราสิให้ทางนี้มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะอีกอย่างก็มันสิมี
โดย
แม่น
ผู้บ่ดีแหน่บ่
โดย
ดีแหน่เนาะเราก็บ่รู้จักเขาสิ
โดย
โดย
เข้ามาแบบใดหั้นนะ
แม่น
โดย แบบอยาก
ก็มีหลายคนเนาะที่เพิ่นถามมาว่า เออแบบ
โดย
ก็หลายช่องเพิ่นถามมาว่า เอ้อ เป็นหยังคือบ่แจ้งหน้าไมค์เนาะ มันก็หลายอย่างเนาะ
โดย โดยแม่นแม่น
แม่น
แม่น มันหลายกรณี
โดย โดยก็แม่นอยู่เนาะ
แม่น
เราเรา
โดย
ให้ไปแล้วเทื่อเขาบ่หวังดีกับเราเนาะ
โดย อันนี้มันก็หลายอย่างเนาะ
โดย ก็มันก็สิบ่คักปานใดเนาะ แบบเราก็อยากเป็นส่วนตัวแหน่เนาะหน่อยหนึ่ง
โดย แม่น
ถึงว่าเราสิเปิดใจไปแล้วเราก็เอ่ออยากเป็นส่วนตัว
โดย
แบบบางคนก็เข้ามาก็แบบอยากมาก่อกวนมาหยังเราเนาะ
โดย
แบบบ่ได้เข้ามาแบบอยากโอ้อยากลมแบบจริงจังจริงใจกับเราเนาะ
โดย โดย
เราก็เลยแบบต้องแบบว่าเวลาสิให้ก็ต้องให้ทางหลังไมค์เอาก็ได้เนาะ
โดย
โดย มีแต่ว่าอ่าถ้าเนาะ เอฟ ซี คนใดหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเห็นเนาะ เพิ่นอยากโอ้อยากลมหรือว่าเป็นอ่าชู้เป็นแฟนหรือว่าเป็นน้องรักอ้ายรักกันเนาะ
โดย โดย
สามารถอ่า
ติดต่อเนาะ
ติดต่อมาหาทีมงานเราได้เนาะ
โดย
เราก็
โดย
อ่าสิเป็นสะพานรักให้เพิ่นเนาะ
โดย
โดย
โดย <laughs> ให้เพิ่นโอ้เพิ่นลมกันไปก่อน
แม่น
โดยอ่ะ
จั่งใดทางเราก็ได้โอ้ได้ลมทางอากับเอื้อยเพิ่นก็หลายนาทีแล้วเนาะ
โดย โดย
ก็สิให้ทางเอื้อยเพิ่นไปหาพักผ่อนกินข้าวกินน้ำก่อน
โดยมื้อหน้ามื้อหน้ามีโอกาสก็มาเยี่ยมยามใหม่เนาะ
โดย โดยอ่ะสบายด
โดย
สบายีดีเด้
สบายดี
โดยสบายดี
อสบาย